โอ้ยเกือบย่างเขากุจิว่าติดตาย
สี่
ทำงานก่อน
ทดสอบเช็คสามสี่ห้า สี่เอ้ย
คุย
เขารู้ซะ
ไม่เอาเลย
ทดสอบเช็ค ช่วงนี้ครับผมขออนุญาตนะครับเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับผมกับพวกเราทีมงานรถแห่รักอิเล็กทรอนิกส์จากอำเภอสตึกนะครับผมวันนี้นะครับผมพร้อมด้วย ทีมงานวงดนตรีผสมประสาน วันนี้ขอขอบคุณนะครับผมไปทางทีมงานผู้จัดงานนะครับผมวันนี้สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับผมชาวเครื่องเสียงทุกท่านในวันนี้นะครับผมที่มาร่วมสนุก ร่วม demo ในวันนี้นะครับขอบคุณพิธีกรสุดหล่อสองท่านนะครับผมขอบคุณพี่รักนะครับผมเครื่องเสียงมือสองแล้วก็พี่น้อยนะครับผมลีทองจีด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้สนุกสนานกันแน่นอนนะครับผมวันนี้กับนะครับสุดยอดรถแห่นะครับผมของดีอำเภอสตึกนะครับผม12ล้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่รักอิเล็กทรอนิกส์ครับผมแล้วก็รถแห่แมนชัยมิวสิกนะครับผม
ปิดยังมาเลย
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้า ให้เขา พา ยา บ่เครียดบ่คมบ่จมเอียง ระหว่างทางให้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา เจ้า ยา รถเฮียรักเรียกท่านอีกครับผมสวัสดีพี่น้องชาวบ้านทุ่งวังพี่น้องพี่เครื่องเสียงทุกท่านด้วยกันแล้วกัน นะจ๊ะ
ไลฟ์สดไม่ได้เลย เป็นไรอะ
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่าสิพาเจ้าย่าง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พังด้วยความจริงใจ ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า ให้โชคชะตาให้อยู่บนดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยินกะเลยบอกเรา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพังด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่สู้ แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้าเพิ่นเป็นคนควร ไปโลดเด้อลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างห่วงกับคนเสียงทาง มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ลา ปลายฟ้า ให้เขาพาย่าง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาเจ้า ดูผลงานจากพี่แมวก็แล้วกันนะจ๊ะ บรรยากาศดีๆ แล้วกันนะ มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ลา ปลายฟ้า ให้เขาพาย่าง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆ ยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเป็นคนอยู่เคียงข้างกาย ไปมาที่ฝันเอาไว้ คุณพ่อเป็นอ้ายสิพาเจ้ายา ทางโชคดีเด้อลา สมหวังที่ปลายฟ้า บ่ได้ลองโดนเป็นต้องไปเตือนๆ ไม่ ขอบพระคุณกันแล้วกันนะครับ